สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่รายการ ดี เอ็ม ซี Guide ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ ดี เอ็ม ซี การเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองไปสู่ในสิ่งที่ดีกว่า จำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติ และวิธีคิดของตนเองก่อน ดังเช่นน้องๆที่ได้ตัดสินใจมาหาประสบการณ์และหาความรู้กับโครงการสมาธิแก้ว ซึ่งทุกท่านก็ได้พบกับความสุขภายในที่มีค่ายิ่งกว่าสิ่งใดค่ะ ดังนั้นในวันนี้ทางรายการจึงได้นำผลของการปฏิบัติธรรมในโครงการสมาธิแก้วรุ่นที่ สี่สิบสาม ที่ได้ส่งเข้ามาในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ทั้งนี้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจและเป็นกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติธรรม เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
ความมหัศจรรย์เกิดขึ้นบนโลกมากมาย ผู้คนให้ความสนใจกับสถานที่และสิ่งก่อสร้างที่สวยงาม การแสดงศักยภาพที่ติดอันดับของโลก ซึ่งเป็นสิ่งนอกตัว แต่ความมหัศจรรย์ที่แท้จริงในตัวเอง ที่มาพร้อมกับความสุขภายใน นั่นคือความมหัศจรรย์แห่งสมาธิ สมาธิแก้วจึงเป็นโครงการปฏิบัติธรรมระยะยาว สำหรับผู้ที่สนใจจะฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่อง สมาธิแก้วรุ่นที่ สี่สิบสาม จัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ วัดพระธรรมกาย และวีพีทเขาใหญ่ โครงการสมาธิแก้วจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ณ หมู่บ้านปฏิบัติธรรมวัดพระธรรมกาย นับจากวันนั้นมีผู้ผ่านการอบรมมาแล้วทั้งหมดกว่า สองพัน คน ตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา
อยากนั่งสมาธิยาวๆ ก็เลยไป search ในอินเทอร์เน็ต แล้วก็เจอกับโครงการสมาธิแก้ว ว่าเขาเนี่ยเออนั่งสมาธิยาวก็เลยเอาไปโพสต์ไว้บน Facebook เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจจะได้ชวนมาด้วยกัน
ค่ะแล้วเจมก็ไปเห็นบนหน้าเฟซบัวเขาไม่ได้ชวนนะเขาไม่ได้แท็กเจมเลยค่ะเออก็ไปหาใบรับรองแพทย์แล้วก็ค่อยโทรชวนกันอีกทีว่านัดแนะกันยังไง
พอไปอ่านแล้วรู้สึกสนใจมาก คิดว่าสิ่งที่ผ่านมาเราไม่ได้ทำอะไรเพื่อตัวเอง เราทำเพื่อคนอื่นมาตลอด ก็เลยตัดสินใจลาออกจากงาน แล้วเข้ามาในโครงการสมาธิแก้วเพื่อที่จะทำอะไรให้ตัวของเราเองบ้าง
คิดว่าเป็นโครงการที่ มีการนั่งสมาธิที่ยาวแล้วก็สบายๆครับ
Refresh ใจตัวเองค่ะ แล้วว่าปรับปรุงใจแล้วก็กายตัวเองให้สดชื่น alert เบิกบาน
My name is Mint from Samadhi Kaew. Uh, I came here for just one reason. It is to find myself more and find the true, true person of myself by meditation. I didn't know what to do because like my career path or what, what should I aim for or things like that. So then I wanted to have an opportunity to meditate longer, and the Samadhi Kaew program is my answer.
ข้อดีจากการที่ได้นั่งสมาธิยาวๆอะนะคะ ก็เหมือนกับการจุดไฟอะนะคะ ในการใช้ไม้ถูกัน ถ้าเกิดเราถูถูแล้วหยุดถูแล้วหยุดไฟมันก็ไม่ติดสักที แต่ว่าการได้นั่งยาวๆอ่ะเหมือนกับเราก็ถูไปเรื่อยๆเราก็นั่งถูไปเงี้ยเมื่อยก็ถูถูไปเรื่อยๆ พอความร้อนได้ที่ไฟได้ที่ประกายไฟมันก็เกิดอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นเหมือนบางสิ่งบางอย่างที่เรารอคอยมานานนะคะ ถ้าเราสังเกตตัวเองนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าการพัฒนาการนั่งสมาธิของเราอะค่ะ มันมีอย่างต่อเนื่องทุกครั้งทุกวันและทุกรอบ
พอเรามานั่งยาวขึ้นมันก็ทำให้เราประคองใจได้ต่อเนื่องขึ้น อย่างของบัวเนี่ยพอนั่งยาวขึ้นเรื่อยๆ มันก็รู้สึกว่ามีความสบายตัวหาย พอตัวหายเสร็จก็รู้สึกว่าเออมันเห็นจุดสว่างเล็กๆ แผ่ขยายออกมาเป็นวงกว้าง แล้วทีนี้ก็จะเป็นแบบเห็นเป็นดวงโผล่ขึ้นมาอะไรเงี้ยผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาเรื่อยๆเลย มีความสุขมากค่ะ
นอกจากการปฏิบัติธรรมแล้ว โครงการสมาธิแก้วยังฝึกให้พวกเราได้เรียนรู้วินัยพื้นฐาน เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ การปัดกวาดเช็ดถู สิ่งเหล่านี้ทำให้ช่วยพักกายพักใจของพวกเราให้ละเอียดมากขึ้น
บทฝึกที่ได้รับมาจากโครงการสมาธิแก้วนะคะ เป็นบทฝึกที่ดีมากค่ะทำให้ความมีระเบียบวินัยเพิ่มมากขึ้น ตัวเองเป็นคนที่รักการฝึกตัว แล้วก็รักความสะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะ
ฝึกคุณธรรมพื้นฐานต่างๆทำให้ใจเราละเอียดขึ้นมานั่งสมาธิก็ไม่ได้คิดเรื่องอะไรมาก
ช่วยส่งเสริมในการนั่งสมาธิมากเลยค่ะทำให้เรามีใจที่ละเอียดมากขึ้น แล้วก็มีวินัยในการฝึกตัวมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของการรับบุญทำให้เหมือนระหว่างที่เรารับบุญเนี่ยเราก็ฝึกตึกถึงธรรมะดวงแก้วไปด้วยนะคะ
สิ่งที่รันประทับใจในโครงการสมาธิแก้วในครั้งนี้ก็คือนะคะ การอยู่ร่วมกันแล้วก็ความเคารพซึ่งกันและกันค่ะรันได้มาเจอพี่ๆเพื่อนๆ น้องๆ ซึ่งมีวัยที่แตกต่างกัน แล้วก็ประสบการณ์ที่แตกต่างกัน เวลาเราคุยกันเนี่ยเราก็จะแชร์แต่ประสบการณ์ที่ดีคำพูดที่ดี คือจะทำให้เราคิดบวกได้เรื่อยๆอะค่ะ
ก็มี พี่ที่อายุมากกว่าเป็นต้นแบบด้วยครับในการฝึกตัว
จากการฝึกอบรมตนเองมาตลอดระยะเวลากว่าหนึ่งเดือน พร้อมกับการนั่งสมาธิในระยะยาว ทำให้พวกเราทุกๆคนมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แค่รักษาอารมณ์สบายๆให้ใสๆตลอดต่อเนื่องทั้งวันในทุกๆอิริยาบถแล้วก็ทำอะไรก็นึกถึงศูนย์กลางกายตลอด ทำให้เรามีสติมากขึ้นได้พบกับความสุขที่แท้จริงภายในคือเป็นความสุขที่ ไม่สามารถจะบรรยายได้เลยเพียงแค่เราหลับตาแล้วก็ทำใจสบายๆไปเรื่อยๆก็ทำให้เรามีความสุขได้ค่ะ
นึกเหมือนว่าตัวเรามีแสงสว่างใช่ไหมแล้วก็แสงสว่างค่อยๆกระจายออกจากตัวเราค่อยๆคุมห้องเรา ห้องปฏิบัติธรรมคุมทั่วไปทั้ง ทั้งสภาธรรมกายคุมทั่วโลกอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าเออมันมีแสงออกมาจากตัวเราอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าใจสบาย แล้วก็ มี ช่วงที่นั่งนิ่งๆใช่ไหมก็จะแบบ มีแวบหนึ่งที่เห็นเป็นจุดใสๆอะค่ะขนาดประมาณแบบลูกปัดเล็กๆกับใสมากเลย
อืม
ขึ้นมาแวบหนึ่งแบบมีความสุขมากค่ะ
อืม
การนั่งสมาธินะคะไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดเลยเพียงแค่เราให้เวลาและให้โอกาสกับตัวเองได้นั่งสมาธิทำใจสบายๆแค่นี้ก็มีความสุขได้แล้วค่ะ
เวลาเป็นสิ่งสำคัญที่ผ่านมาแล้วผ่านเลยไป พวกเราให้เวลากับสิ่งสำคัญที่สุดคือการหยุดใจ และที่ได้สัมผัสสิ่งดีๆมากมายที่เกิดขึ้น เมื่อเราได้มาปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง พวกเรายืนยันว่าสมาธิเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ทุกคนมีความสุข เป็นความสุขจากภายใน
คนที่หนึ่ง น้องคณิต ธีรธรรมสกุลหรือน้องมิ้น อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี จบปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจ สาขาธุรกิจระหว่างประเทศ ที่มหาวิทยาลัยชินวัตรค่ะ น้องมิ้นมีความต้องการที่จะพัฒนาฝึกฝนตนเอง จึงตัดสินใจเข้าอบรมในโครงการสมาธิแก้ว ซึ่งน้องมิ้นนั่งสมาธิมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ แต่ก็ยังมืดตื้อมืดมิดมืดสนิทตลอดเลย แต่พอมาเข้าโครงการสมาธิแก้ว ทำให้นั่งได้นานขึ้น นิ่งได้นานขึ้น จนทำให้เข้าถึงประสบการณ์ภายในค่ะ สำหรับเรื่องราวผลการปฏิบัติธรรมของน้องคณิษฐะธีรธรรมสกุลหรือน้องมิ้นจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
กราบนมัสการพระเดชหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ลูกชื่อ คณิต ธีรธรรมสกุล ธีรธรรมสกุล พอนั่งไปเรื่อยๆเฉยๆใจก็ โปร่งโล่งรู้สึกไม่อยากได้อะไรเลย อ่ามาถูกทางแล้วนะจ๊ะ ยิ่งปล่อยวางยิ่งได้เยอะ ยิ่งไม่อยากได้อะไรนี่ยิ่งได้เยอะเลย เมื่อเราไม่อยากได้ในสิ่งใด เราจะได้ทุกสิ่งที่ต้องการ นี่เป็นหลักวิชาเลยจ้ะ สักพักนึงก็เห็นเศียรของ องค์พระชัดใสขึ้นมาเลยค่ะ สาธุเห็นไหมจ้านี่ไงเป็นรางวัลสำหรับ ผู้ที่วางใจเป็นนะจ๊ะ โลกก็มองเฉยๆ แต่ก็ชัดขึ้นอีกและขยายใหญ่ จนรู้สึกว่าองค์พระเป็นตัวเรา ตัวเราเป็นองค์พระ สาธุจ้าดีมากเลยลูก องค์พระที่ลูกเห็นมีเส้นขอบสีขาวใสสวยงามมาก เป็นสิ่งที่ลูกไม่เคยเห็นมาก่อนเลย พอได้ยินเสียงสัพเพลูกก็ยังไม่ลืมตาค่ะ แปลว่าเธอเออนั่งได้ ดีและจะนิ่งได้ดีขึ้น ลูกก็ยังไม่ลืมตาค่ะ แต่รักษาอารมณ์จดจำลักษณะขององค์พระ จดจำความรู้สึกเอาไว้ ถูกต้องมากเลยจ้าดีมากเลยยังไม่ลืมตาตอน พระอาจารย์สัพเพนะจ๊ะ แต่รักษาอารมณ์จดจำลักษณะของพระ ไว้แล้วก็จดจำความรู้สึก ที่ดีนั้นไว้ พอลืมตาแล้วก็ยังเห็นองค์พระได้ค่ะ ดีมากเลยจ้ะถูกต้องมาก ก็ได้พบว่าความสุขภายใน แต่ความตั้งใจที่ลูกอยากจะช่วยงานหลวงพ่อยิ่งหนักแน่นในใจมากขึ้น โอ้ดีมากเลยเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วนะจ๊ะ เราจะพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้ จะไม่ทิ้งการนั่งสมาธิอย่างเด็ดขาด เพราะสมาธิคือจุดประสงค์ที่แท้จริงของชีวิตค่ะใช่จ้ะ ของทุกชีวิตที่เกิดมาบนโลกใบนี้นี่นะจ๊ะ และลูกจะต้องช่วยหลวงพ่อเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้ได้ค่ะ
<laughs> คนที่สอง น้องจุฑามาศวงคำหรือน้องดาว อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สี่ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ แต่ก่อนน้องดาวเป็นคนใจร้อน เอาแต่ใจตนเอง แต่พอมาเข้าโครงการสมาธิแก้ว ได้นั่งสมาธิทุกวัน ทำให้ใจเย็นลง อดทนได้ รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา และมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีด้วยค่ะ สำหรับเรื่องราวผลของการปฏิบัติธรรมของน้องจุฑามาศวงคำ หรือน้องดาวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
ลูกชื่อจุฑามาศวงคำ หรือดาว อายุยี่สิบหนึ่งปี นั่งนิ่งๆอย่างเดียว ดีมากเลยลูก พอมีเรื่องฟุ้งเข้ามาก็จะบอกกับตัวเองว่า ช่างมัน ช่างมัน เออดีเนาะ ใจจะได้ไม่ร้อนเพราะเป็นคนใจร้อนอยู่แล้วเนาะ พอทำตามเสียงหลวงพ่อไปสักพักหนึ่งใจก็นิ่ง แล้วก็เห็นท่อแก้วใสๆมีแสงสว่างอยู่ในนั้นค่ะ นี่ถูกต้องมากดีมากเลยจ้ะ พอมองตรงแสงนั้นเฉยๆ แสงก็เปลี่ยนไปเป็นองค์พระแก้วใส สาธุจ้ะ เห็นเป็นภาพท็อปวิวเหมือนใน ดี เอ็ม ซี เลยค่ะ ตอนนั้นเลิกรู้สึกมีความสุขใจมากจริงๆ แล้วล่าสุดพอลูกนั่งสมาธิ แต่สักพักนึงก็เห็น องค์พระแก้วใส ผุดมาจากกลางท้องเรื่อยๆเราก็นั่งมองดูเฉยๆ ยิ่งนั่งก็ยิ่งมีความสุข รู้สึกอิ่มเอิบใจหลังจากที่เลิกนั่งแล้ว ลูกก็ยังเห็นองค์พระแก้วใส คลุมกายอยู่เลยค่ะ
คนที่สาม น้องนภาพรบัวใหญ่ หรือน้องบัว อายุ สิบเก้า ปี กำลังศึกษาในคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ การอบรมในโครงการสมาธิแก้ว ทำให้น้องบัว ได้นั่งสมาธิได้ยาวกว่าปกติ ทุกอย่างสัปปายะจนทำให้น้องบัวเข้าถึงความสุขภายในได้อย่างง่ายๆเลยค่ะ สำหรับเรื่องราวผลของการปฏิบัติธรรมของน้องนภาพรบัวใหญ่หรือน้องบัวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
วันหนึ่งลูกนั่งสมาธิตามเสียงของหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่าเมื่อใจเราหยุดนิ่งเฉยๆจริงๆ องค์พระก็จะตามมา ความสุขก็จะตามมาด้วย พอลูกนึกตามทั้งหัวทั้งตัวของลูกก็โล่งไปหมดเลย รู้สึกตัวมันกลวงๆเบาๆนั่งไปเรื่อยๆตัวก็หายไปเลยค่ะ เออดีมากทำถูกต้องมากแล้วนะจ๊ะ พอทำใจนิ่งๆเฉยๆก็มีแสงสว่างค่อยๆสว่างขึ้น เห็นไหมจ๊ะว่านิ่ง หรือหยุดเป็นตัวสำเร็จจริงๆตอนนั้นลูกมีความสุขมากค่ะ ต่อมาอีกวันหนึ่งพอทำใจโล่งๆว่างๆไม่คิดอะไร นิ่งไปเรื่อยๆ เห็นดวงสว่างกลมๆขาวๆใสๆใหญ่ประมาณลูกปิงปอง สาธุจ้ะดีมากเลย นี่เนาะ อยู่ตรงกลางศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด สว่างขึ้นเรื่อยๆเหมือนดวงอาทิตย์ตอนเจ็ดโมงเช้า และรู้สึกว่าดวงจะนิ่มๆเหมือนมีชีวิต ตรงกลางดวงก็มีจุดสว่าง ถูกต้องมากเลยจ้ะดีมากเลยลูก พอใจไปไว้ตรงกลางจุดสว่างก็มีดวงใหม่ผุดซ้อนขึ้นมา สาธุจ้าถูกต้องมากเลย มีบุญมากเนาะ ตอนนั้นรู้สึกว่าใจนิ่งมีพลังมาก มีความสุขจนน้ำตาไหลเลยค่ะ วันต่อๆมาลูกนั่งโดยไม่คิดอะไรเลย รู้สึกโล่งว่าง สักครู่ก็เห็นองค์พระแก้วใสอยู่ในกลางท้องค่ะ นี่องค์พระใหม่อีกแล้วเห็นไหมจ๊ะ องค์พระค่อยๆสว่างขึ้นเหมือนพระอาทิตย์ตอนหกโมงเช้า ตอนนั้นไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ แต่รู้ว่านั่งสมาธิได้ไม่เบื่อเลย พอเลิกนั่งเราก็ยังประคองใจไว้กลางองค์พระได้เรื่อยๆ จนถึงช่วงก่อนนอน เราก็ได้นั่งสมาธิแผ่เมตตา รู้สึกว่าใจกว้างขึ้นสบายมากขึ้น สักพักหนึ่งองค์พระก็ขยายขึ้นมาคลุมตัวลูก สาธุจ้า ในกลางองค์พระมีจุดสว่าง ในกลางจุดสว่างก็มีองค์พระ นี่พระในพระแล้วเห็นไหมจ๊ะ ซ้อนกันไปเรื่อยๆค่ะ นี่บวชภายใน เป็นพระแล้วพระเล่า ซ้ำๆไปเรื่อยๆนะจ๊ะ หลวงพ่อครับตอนนี้ลูกมีความสุขมาก อารมณ์ดียิ้มได้ตลอด เพราะว่าลูกมีองค์พระเป็นเพื่อนอยู่กลางท้องตลอดเวลาค่ะ
คุณผู้ชมคะ สมาธิคืออาการที่ใจ ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวอย่างต่อเนื่อง หรืออาการที่ใจ หยุดนิ่งแน่วแน่ ไม่ซัดส่ายไปมา และเกิดความบริสุทธิ์ เกิดความสว่างไสวผุดขึ้นภายในใจ สามารถมองเห็นความบริสุทธิ์นั้นได้ด้วยใจของตนเอง อันจะก่อให้เกิดกำลังใจ กำลังสติปัญญา และก่อให้เกิดความสุขให้แก่ผู้ปฏิบัติในเวลาเดียวกัน ดังนั้นในช่วงเข้าพรรษานี้ ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ที่จะได้มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรม อีกทั้งยังจะได้สั่งสมบุญอื่นๆ อย่างเช่น การอุปถากพระภิกษุสงฆ์ การเข้าวัดเพื่อฟังธรรมปฏิบัติธรรม ดังนั้นจึงขอเรียนเชิญคุณผู้ชม ดี เอ็ม ซี ทุกท่าน มาร่วมกันสั่งสมบุญให้เข้มข้นทับทวียิ่งยิ่งขึ้นไปในช่วงเข้าพรรษานี้กันทุกๆท่านเลยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่ทางรายการได้นำมาฝาก คุณผู้ชมสามารถแนะนำรายการมาได้ที่ อีเมล ดี เอ็ม ซี ไกด์ แอท จีเมล ดอท คอม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ